สบายดีนะทุกคนมือนี้มาอยู่กับสองซิซันแนลขึ้นเก้าเนาะเออมือนี้เขากักสิมาก,กินซิ้นดาดเนาะอยู่ก็อยู่รอดน,นี่แหละเ่ามากับทีมงานเขาพาทีมงานมากินซิ้นดาดแน่จ้กมือหนึ่งสองมือนะกับไม้เออเขากับบริษัทคลิปกินซิ้นดาดครเพราะว่าเ่าอยากให้ทีมงานมากินน้ากันเพราะว่าสเป็นปเชไดยทีมงานกับมาบรคกอบนะมาแต่สามคนเนาตะตากล้องาเวลาคนนี้เนาะเออเคนกำลังเคลียร์ทานเคลียร์ยัยงออกอยูวันนี้ม่เจอสิเอา หมอมะข่างใส่เอาน้ำซุปใส่และะ้วก็ซีนดาดแล้วก็สิกินเลยนะโอเคนี่วรรมดาได้จุกอ่ะตัวนี้สุดยอดนะเก็อบอกมี่หมักใหม่หกินน้ำอีกตามมา่นในเบิึงน,น,นี่สามารถกินใบได้หม,มากเปลแบบนี้นีน่เขาจะเอินน้นว่าบักบ่าเนาะเออถาว่ามันสิมีต้นสมตนนนามาม้นวานเนาะถาว่าหมากสีดแดงนี่มันยังบ่ทันสุกแฮะมันยังสม,สมๆอยู่หมากลับมั่งเงี้ยของวานครับ mặt ừ. bà mặt bà ừ, mà đầm đó mặt bà mặt bà sẽ tiến mặt Chiến mặt bà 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 mà, bà mặt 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 bà บะบา่ก็มีบักไม่สนิทเดียวเนี่ยชนะื่อบักวานเนาะแต่กะวานนี่ะวกนี่ทก,กินแบบใหเบ้องเลยนี่เบ,บื้องเอ้านี่ทุกคนจื้อไปเดินเวลาทุกคนเห็นหนี่ก็กินได้นี่สามารถกินได้ รสชาติกะดี่เราใส่ไรเนาะแต่ว่ามันมีซีนี่เบาอีกสนิดนึงแต่ว่าในเนยน้อยนะแต่ว่าสีรลายตัวนี้มันในใหญ่กินน่อยผสมมันหวานเนาะแต่ให้ได้ยีกงนึงเขากินเนี่ยเบินก่อนดับอยู่ว่ะ นี่ถ่าจะมากินติมดาดกันแล้วเนาะข้าหมอ,อยังไส่ซะตอนนี้วิให้ไฟไมันลุกแข็งนะจะได้เมื่อยยี่บ่บ่เมื่อยเออบ่เมื่อยเพคนละบ่เมื่อยไหวทีมงานมาบกครบกับประมวนเป็นไรมากสามคนเรับแต่ว่ามาครบกับพี่ติ๊บกับทีมงานครับว่าสว่างกับบอมเงิันไรเป็นไรไมีเงินซัมพอร์ตยินก็นนใส่ ทุกอย่างเงี้ยซื้อมาเนี่ยบอกเกินซ่าเอาซ้ำซพัทมาหนี่น้อยเดียวนึงก็ยังเห็ดกินได้นะสกุลเด็กตอนนี้ก็เปลี่ยนให้ตะกรงเฮ้ยเป็นเห็ดซะเขาจะเป็นมือกองให้เพลินพิศวาถฐานหัวตอนกินจะสิตั้งกองไว้นี่มันจ,จะได้ความหูซึกตะกรงมากมาหนึ่้ก็มันจะาการกลางเทียงเนาะหอนได้พี่น้องเอ้ยกินเดียวว่าสิต้นของอยู่ เป็นจะได้หูซึ้งแต่อยู่กับสองใอ,อยอนี่โอ้กะดีใจนะกะได้กินยิ่งนุ่มอุ่นมาสดช้ากะได้กินยิ่งสิได้มีความสุขอ,อ,อยูอ่แบบ่มีความสุขนี่เด้หูซึกงจะได้แถวสันเนาะนี่โอ้ยฮหกะหูซึกแบบม่วนนะแบบบรรยากาศมันโคตรคักโดยแถวนี้นี่มันอาสิพากระเบื้องยังอีกเหรอเอาน้ำซุปมาใส่ดิเออน้ำซุปมาใส่โอ้โอตาย<อ>ตายเนาะทุกคนตอนนี้เหาก็หมอนกับห่อนังแบบเขาขางไวให้มันห่อนะ มันนนห่อนเอากินใส่ก่อเนอเดี๋นี่น้ำมันมันแล้วก็จะป่าป้าหมอนห่อนกว่ามาสามคนมาเนี่ยทำสิกินนะเงนินซาพัานก,กินได้นะนี่เอาพักเฉยๆก็ได้เพราะว่าทำน้ำมันห่อนก็พอูดีเลย ขายขาดีนก่อนตอน,นถ้าแตเจลเข้าดีเจล้าัาทุดนีีเจลขาบมาเบิ่งนี่เฮ็ดเองเฮ็ดเองกับมือนะ่จักสิแสบบไม่แสบบ่ปปรหุนี่นี่โอ้เบิ่งเอานาตานีมาถทายเข้าเบิ่งนเห็นบ่ คักค่กพี่แต่ว่าป้าสันหอแต่ีมากินนะเนาะแล้วทุกคนตนอนนี่กระซุกกะน,นะเอากาอะไรข้างยั่งเตรียมไว้เรียบร้อยซุกเมดละขีมากินนะ้บนี้ Ng mê gần đây. Mày đỡ tiện rồi thút. Tiểu hết đến gặp mưa ngon. Bưng lại luật tay vào sáng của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  baba xẹp của baba sáng, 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 của แค่มอยู่โปรงหายนะดีนะกินน้ำกันมา่กินน้ำกันเหมือนผ้าทิ้งงานมากกินสีนสารเนาะทักเขาใส่หน่อยก็จะมีรายอะไรถ้ากินเยอะ กางหลอนเนาะอืมอืม้คักๆกทีนี้อุ้ยเขากันกับบรรยากาศเลยเนาะ คาคักสุดอยอดบ้า,าที่เจียวหน่อยเกินเนาะเระเสียดไ้ลายอยู่าเาร็จแล้ปุ๊กก็ดินเสร็จนะปีน,ะนั่นเลยเออปีใส่ยิ <S 2> <S 2> ้มพักมาใอไหร่เอาออภาันหนักมา่หเหรอ ไม่ร้านจะเตะยักมามาทุกคนเบะบายเบะบายกินมันกันไปเอีนหน่องทุกคนเลยมูกูกินกน้ำก,ก,ก,กันเ้อะมีจะมีพี่้องจะมีร,ร้า,ายโผลตข้งไข่อะไร้าซาติเวริร์ดยองวัเตาะเดือดสามตงแมน งะเอาวางออกไปนะอันนี้ใช่ไหมตุ๊กอติมั่ะซูเอร์านี่มีจนเปลือยวัานนี่ ตักม <Systems> ีข so ึ้นก้อนนี่ตักมีกินก้อนกินมีก้อนนี่งมีเงินสิบใบป่ตันี่ก็มากินบนี้เขาก็บรรยากาศด้วยเนาะบราจะกินสินดาต้นนะก็ว่าเพื่อนทีมงานมาเห็ดกินสดสุครั้ว สดตรโอ้นัวกับบ่อนแตกๆกินน้ำเหือแตกน้ำบรรยากาศกับ้อนอีกแห้งมะนังไก่เต่าอีกโอ้แห้งครับ <S <S นี่นะกินมีก่อนนะมีให้มันเป,ปรยบ้างต่อ ได้บิ่งก็จะดื่มกุไลกเุกเส่หัวหอยเด้อก็ติดตามเด้อทุกคนเด้อให้หอวพันทร์ทราบไปไว้เพราะไอ้เขาไม่ติดตามกับข้ขอขอบใจเด้อเข้อความดีใจร้ายเนาะเข้อข้อขอบใจผู้ที่ติดตามเขามาตั้งแต่ทุกคนผมจะว่าหอวแปดร้อยทรบนี่เขาถือว่าร้ายเตบิบถึงว่าทุกคนจะมาบอกลายกับซางแต่สำหรับเขาเขาว่วาร้ายเนาะไปนะกินแบบ Bệnh ngang, bên cạnh anh luôn. Nhãy càng, nhái càng luôn. Bye, đi. Bye, đi. đi. Bye, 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 đi. để tác ông đi coi. mình đi Đây đấy, có mình chắc Khác vậy. อากาศกระหอนของกินกระหอดแค่ในสามีหนุ่มกองนทอดพราไก่อาลีแง่แง่เนาะเพราะว่าอยากไปถ่ายคลิปดินนั่นแล้านะอยากไปดินนะแต่เสียได้ค่าโควิดเลยื่อนไปกินทอดเราแห้งๆเลยจังยามได้โควิดสิเศร้านะทุกคนแต่หากษาสุขภาพดีๆเด้อเพราะว่าสวรรค์ในโควิดเ่าต้องไปดินไปเที่ยวเนอะห้ามัดไม่ใช่กัน quay nó mắt nó nhỏ không ạ vẫn kịp nó hạc cái gì nó xẹp cũng như hương đấy này nhưng mà để xẹp pan nhị đấy kinh nạm quá ห้ายแบบนึงเอานับเนี่ยไปกินนับว่าเรกสุกข้าก็เลยกระคักนี่ทุกคนแ้วนี่แบบว่าพอตรงหาย,ยังยากนะพืดยังกับหาตามนี่แหละฟืด ไม่มันหลายแถมยังมีบกมักไม่เอกินอีกบักว่าอะขึ้นจะซุปวะนี่เอ้เออมาใช่ไหมเออให้เพื่นไต่พอดีกันเออขอนเพื่นรถ <S <S เสื่อเพิเ่อนเด้อจ้ะ อนนบอกว่าข,ขาคนน่าทีน่นอนนะเอาไส้มีาเขรยว่าสปีกเอาแสบิกีเอาปลาตกเอาไม่ได้ติกร <ไป S 1> อบนะบอกเข้าสบายสบายอยู่แล้วใครอยากมีแฟนไหมนี่บอกเขาได้สิแตยังมีอยู่หรอโลดมาหล่นเลย เออ<ผ>มอันสนมากเลยตีหนึ่งแบบจัดเ <ผม S 2> ข้านี่มัมีแป้นสบายไปไซสกับง,ง่ายได้ทุกคนแม่นอยู่ไปไซสกับง,ง่ายดอกนนอยด้วยนะใส่เบิร์ตดดวกเอาใส่ทำนี้ก็ถือว่าอิ่มนะทุกคนมากินตามสีค่คน อนนีก,ะอ,อ,กอะประมาณสองหมูกเนาะประมาณตอนเที่ยงต้องไปกินอยู่กลางป่าแบบโปรตรงญาตโควิดเดี๋นะคนกินอันอา้นทุกคนเนากากินย่างเหยียบหอยเนาะอิ่มอยู่บ่อิ่มอิมอ่มโอ้แซ่บค,ะคออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พื่อคอย <c oughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่หาเจอกันคลิปหน้าสหรับคลิปนี้สบายดีเนาะสบายดีข่าเบิ่งคลิปใหม่เด้อบ๊ายบาย